ส่วนนี้ผมจะเล่นไมค์ครับสามจุดหนึ่งกันด้วยนะ แล้วนี้ผมจะเล่นเซิร์ฟ SkyWars นะ นี่เซิร์ฟ มันต้องมีเซิร์ฟนี้ก่อนจะเล่นได้ โอเคเล่นเลยละ go the go ต้องวิ่งไปหาที่ที่ไม่ใช่ SkyWars ไปดูกัน เนี่ยนี่นะเนี่ย SkyWars ก็หล่อมัน เรามันจะขึ้นก็สองเลย ไอ้น้องสกินเทเลย เย่แล้วนะก็หล่อห้าพิษนาที นี่นั่นเป็นอย่างนี้นะ สกายวอล มาโจมตีกันนะ เกี่ยวกับแท่นเลยฮะโอเคแล้วก็ เย่ได้แล้ว นี่นะเจอแล้ว โอ้ยเจอ ขวานเหล็กนะ เก็บเก็บไม่เอา เอาขวานโหดกว่านะขวานตีกว่า
ใครเอาม่วงมาตั้งตรงนี้สารภาพมาซะดี
โหหนู
ๆน้องเขาก็เอานี่ไปไปไปตั้งที่เครื่องซักผ้าเดี๋ยวแม่ซักให้
เรื่องยังก่อนนะ
แม่ครับ เสียตังค์ครั้งนี้แม่ แม่